จับมือกันจับมือกันเออจับมือจับมือจับมือ shake hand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  ก่อนดิเอาแต่คันคันคันอย่างเดียวเลยไม่ได้เรื่องไอ้มึงไอ้สามสี เออลุกมานะ shake hand เร็ว แตะมือกันก่อน มาจับมือ เดี๋ยว จับมือกันก่อนจับมือกันก่อนจับมือกันก่อน เหี่ยวมือหน่อยเหี่ยวมือหน่อย
ไม่ใช่ที่มึงอยู่นะ
ข้างนู้นมั่ง ข้างนู้นข้างนู้นข้างนู้น ส่งข้างนู้นมาดีข้างนู้นน่ะส่งมาดีไม่ต้องมองตัวอื่นเขา มองทำไมล่ะตัวอื่นเออส่งมือมาอย่างนี้ใช้ได้เลยนะเนี่ย แม่ใช้ได้เยี่ยมเยี่ยม